ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะอยู่กับผม ไม เกมเมอร์ นะครับ อ่าวันนี้ผมจะ มาลงแรงค์เกม Rov นะครับ ผมตอนนี้ผมอยู่แพท สองนะ อีกเกมหนึ่งจะขึ้นแพทหนึ่งแล้ว เออแพทสองห้าดาวนะ วันนี้ผมจะไต่ไปไดมอนด์นะภายในเวลา เออตอนนี้ก็เป็นเกือบจะสิบเอ็ดโมงแล้ว นะครับ อ่าผมจะตอนนี้สิบโมงห้าสองผมจะเล่นไปจนถึงห้าโมงห้าสิบสองนะครับ ห้าโมงเย็นห้าสิบสอง ตัดไปในการไปในการเล่นเกมกันเลย มาเกมแรกมาแล้วนะครับผมแบล็ก ตัวเกมนี้ผมจะเล่นแบล็ก ผมจะไต่ไปไดมอนด์ได้ไหมทุกคนมารอชมกันนะครับ เดี๋ยวผมตัดตอนไปเข้าเกมเลยนะเดี๋ยวผมจะตัดเอาเกมที่ผมคิดว่าน่าจะ ตึงสุดมานะครับผมอ่า ไปชมกันเลยครับ ทุกคนดูครับทุกคนดูทีมผมมีฟาร์มสองคนนะครับมีเพนกับซานิต ซานิตผมอยากให้ ซานิตฟาร์มมากกว่านะเพราะว่าซานิตของใช้น้อย แป๊บเดียวก็ damage แรงแล้วซานิต แต่เพนมันค่อนข้างที่จะใช้ของพอสมควรเลย ผมอยากให้ซานิตฟาร์มมากกว่านะไปตัดไปตอนช่วงที่เล่นกันเลยนะครับ นะครับ ดึง โดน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 ได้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  โอ้ นะครับผมก็เข้ามาในเกมแรกแล้วนะ อ่าได้ first blood เพื่อนถอยไม่ได้ไม่ได้บ้าไม่ได้บ้าถอย เดี๋ยวตัดไปตอนเกมตึงเลยนะครับผม ตึงโดนเพื่อนเอาเลยเอาเลยเอาเลย อืม อืม โอ้โอ้โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ โดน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 
You have defeated an enemy.
อ่า ได้ไปแล้ว
Your team has destroyed a tower.
เดี๋ยวผมค่อยไปตัดเลือดเดียวดีกว่า ถ้าเกิดผมมานั่ง stop อย่างนี้ผมว่าน่าจะนานเลยกว่าจะไป
An ally has been defeated.
ช่วยเพื่อนได้
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวผมค่อยไปตัดแบบรวดเดียวเลยนะ ผมจะอัดอย่างนี้แหละ อยากโดนดึงเปล่า
An enemy has been defeated.
โอ้ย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 เจ็บเหมือนกันนะ โอ้โดนไม่โดน โอ้โห ตายครับ กลับไปตอนเกิด นี่ มาแล้วจ้า
Your team has destroyed a tower.
แก๊กสายดูดมาแล้ว
Shut down.
ยิงโดน ได้
An enemy has been defeated.
อืมฉากดึงสวยๆ
Double kill.
มันต้องมาแล้วว่ะจังหวะนี้ ขึ้นไกอาเลยดีกว่า
An enemy has been defeated.
สวยนะเนี่ย สวยมาก สวยมาก
Here comes the punchline. Rally! I need backup. Attack!
มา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 ไป ไปช่วยบน อ๋อไม่ได้ละโดนไม่จะพอ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ได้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 
An ally has been defeated. Double kill.
เอาแหลก โอ้โห
Ultimate.
มันชอบปิง น่าจะได้บนนะ
Your team has destroyed a tower.
โอเคบนได้ละ บนแตกบนแตกได้แค่แบบโอเคเดี๋ยวกะระยะแอปเข้ากัน
Your team has destroyed a tower. An enemy has Been defeated.
เพื่อนดึงโดนอ่ะ
An enemy has been defeated.
ไม่เป็นไร ไปได้กลางไปไปเอากลาง
Your team has destroyed a tower. Tartarus. Cosmic Power.
ดึงโดน เพื่อนเอาหน่อย
Team has destroyed a tower.
น่าจะได้
An enemy has been defeated.
บัลแรกเลยบัลแรกเลย เออเออ
Ultimate.
ดึงต่อชีวิต
Onslaught.
โอ้โหแม่หนูอาลิส
An enemy has been defeated.
ดันดิครับ
Your team has destroyed a tower.
เออเออ ดัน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 
Your team has destroyed a tower.
กูเป็นทีมเขาไม่ทำอะไร
Bloodbath.
โอ้ชนะ
All enemy towers are down. Remains will be deployed
เกมแรกชนะว่ะ ตัดไปเกมสองแป๊บ เอาละจังหวะนี้เกมเริ่มขึ้นแล้ว อ่าเกมเริ่มขึ้นแล้วนะ เดี๋ยวตัดไปตอนช่วงกลางเกมเลยว่ะช่วงต้นเกมอาจจะยังไม่มีอะไรนะครับ เฮ้เนี่ยจากกลางเกมแล้วเอ๊ะ ผมยังไม่ได้ป้อมกลางเลยเอ้ย ผมได้ป้อมกลางแล้ว
Your team has destroyed a tower.
โอ้โหเพื่อนกูตาย
Legendary!
ตอนนี้สิบสี่ห้า ทีมเขาอยู่ในสถานการณ์ยากลำบาก เขาเหลือเขาเหลือแหลก อู้ชิบหายดึงโดน อืม ไหนก็ไหนไม่อยากจะอันติฟรี ต้องได้สักตัว เดี๋ยวเพื่อนมึงต้องเอาสักตัวดิโอ้
Legendary!
โอ้ไม่โดนว่ะเดี๋ยวเพื่อนเราได้หนึ่ง อะไรอะไรบิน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 ว่อนว่อน
An enemy has been defeated.
เตรียมตัว ขอหักได้ อ้าวเชื่อธนู หันชักมึงหักแน่
It's over.
ตาย
Double kill.
ได้ป้อมด้วยนะจังหวะนี้ โอ้โหเพื่อนผม เพื่อนทิ้ง โอ้เพื่อนทิ้ง เอาฝ่ายตรงข้ามยอมแพ้ วัด ได้ดาวฟรีอีก อ้าวได้ดาวฟรีอ่ะ ได้ดาวฟรีหนึ่งดาวครับผม ตัดไปเกมที่เกมต่อไป นี่ สองดาว โอ้ทุกคนดูผมจะชนะแล้วนะครับผม
Your tower has been destroyed.
ผมจะชนะแล้วเดี๋ยวผม ผมเล่นให้จบเลยดีกว่านะ ดาวดาวนี้ ผมจะได้แล้ว เหมือนทีมเขาเอา carry มาสองตัวนะพอโลเป็น carry โลเป็น carry แต่อยู่ใน fighter มากกว่าอยู่ในโหมด fighter มากกว่า carry นะ แต่หลักๆเป็น carry มากกว่า
Shut down.
เรียบร้อย
On my way!
เรายังไม่ได้ กลางนะ
Your tower has been destroyed.
Slayer has not respawned.
อีกห้าอีกหนึ่งนาที
An ally has been defeated.
ประมาณนี้นะ โอ้โห
Onslaught.
อืม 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 ไม่ได้ ไม่ได้
Shut down.
โอ้โหสิบห้า โอ้โหไปปั๊มรัวๆเลยกู ยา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  โอ้โหเกือบตายเลย จะแพ้แล้ว
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยได้กลาง สวยอยู่นะเนี่ย โอ้โห
Your team has destroyed a tower.
ได้ล่างด้วยฮะจังหวะนี้ โคตรสวยอ่ะ ผมบอกเลยว่าชนะแต่ว่า ถ้าเกิดเอาไปเจอกับสกัดดูท่าแล้วไม่น่าจะไหว
An ally has been defeated.
ดูท่าแล้วไม่น่าจะไหวจริงๆครับพี่น้อง ดูท่าแล้วไม่น่าจะไหวจริงๆนะ โอ้ อันตีแล้ว อันตีแล้ว อันตีโดนแทง
Enemy has been defeated.
โอ้ มันมานี่ อย่าทำเพื่อนกู พูดซะพูดซะ อย่าฆ่ากู
Ally has been defeated.
อย่าฆ่ากู โอ้ เรียบร้อย
Double kill!
เตรียมดันได้ เอาชิบหายดึงโดน เย้ชิบหายแล้วเพื่อนกู
Ultimate!
ต้องดัน ดัน ดัน
Ally has been defeated.
โอ้ ตาย เลือดไม่มีพอ ส่วนเพื่อนก็ไม่ตีป้อม
Double kill!
คลิปนี้อาจจะนานประมาณยี่สิบนาทีนะ ปะ ผมว่าประมาณยี่สิบนาทีเลยแหละ เพื่อนป้อมจะแตกแล้ว โอ้เงินเขานำเรา ฟาร์มไม่ฟาร์มเลยอะ ฟาร์มเขาตัวอะไรเอ่ย บัตเขาก็
Shut down!
แทบไม่ได้ฟาร์มเลย
Has been defeated.
รอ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 
An enemy has been defeated.
ดูมาดูมาดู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 
Onslaught.
โอ้ย ต้องทิ้งป้อมแล้วแหละ
An enemy has been defeated. Enemy bloodbath.
มา
An enemy has been defeated.
ต้องเคลียร์คลิปนะจังหวะนี้เพื่อไม่ให้ป้อมแตกเคลียร์คลิปก่อนแต่ตามจริงผมไม่ควรนะ ไม่ควรเคลียร์คลิปอย่างยิ่ง ต้องควรให้คลิปตัด carry แต่ตอนนี้ carry กูยังไม่มา
Your tower has been destroyed.
โอ้โห รถตีป้อมแตก โอ้ รถตีป้อมแตกเลย โอ้สกัดมันแรงมากนะฮะ โอ้ยเป็นน้อง
Rally!
บัตมาบัตมาชิบหาย
Enemy dominated.
พระเอกมาแล้ว ย่าดูเสือกไปดูสกัดอีกถอยแล้วจ้า โอ้โดนตันรัวๆเลยจ้า ดึงแล้วจ้า โอ้โน เขามารวมกันเขาจะเอาป้อมผม
An ally has been defeated.
โน
We can turn this around.
ไม่นะ คือทีมเขายังไม่มีใครหนึ่งหมื่นผมเลือดหนึ่งหมื่น
An enemy has been defeated.
เฮ้ย สวยอยู่นะสวยอยู่นะผมจะไปช่วยนาคอสก่อนนาคอสเป็นตัวที่ค่อนข้างบางมาก แต่ถ้าเกิดของครบแล้วก็เป็นตัวที่ค่อนข้างโหดมากเลยทีเดียว แล้วเชี่ยอะไรมันขึ้นมาเนี่ยโอ้ กว่ากูจะตัดต่อได้แต่ละคลิปมันนานขนาดไหนเนี่ย โอ้ยโดนสโล เออ
Ultimate.
ระวังระวัง ดูแลวจ้าอ๋อเพื่อนเอาหน่อยเถอะ โอ้นึกว่ามันจะเดินไปทางโน้นอะไรโอ้ยโอ้ย โอ้โหนี่ตีทีเกือบหาย ต้องตีแล้วต้องเอาแล้ว
An enemy has been defeated.
สวย ต้องได้กลางแล้ว
Your team has destroyed a tower.
เออ ไม่น่าจะได้บัลแลก
Cosmic power! An enemy has been defeated.
ไม่น่าเลยเสียคลิป โอ้ยโดนโดนรัวๆ เอาเลยเอาเลย
An enemy has been defeated.
มันสุดว่ะสุดเกิน ได้กลางแล้วมั้งเนี่ยได้กลางแล้วเออได้แล้วได้แล้ว
Your team has destroyed a tower.
คุ้มอ่ะคุ้ม โอ้ย
Shut down.
Retreat!
โอ้ย
An ally has been defeated.
ประกาศเอ้ย มันมาเอากูแล้ว ไอ้ชิบหายเพื่อนหนีไปหนีไป เพื่อนเอื้อ
Enemy legendary.
โอ้ยประกาศแม่งแรงมากเลยอะ
Ultimate.
สวย เพื่อนเหลือไว้ทำเซตติ้งอะไรอะ โอ้เพื่อน
An enemy has been defeated.
โอ้โห นาคอสคลิหายเลย เอื้อตาย
Shut down.
ไปตีป้อมตรงนู้น
Attack the enemy tower!
เออนั่นแหละ อีกกระจิ๊ดเดียวเนี่ยมึงตีหน่อยเถอะ
Your team has destroyed a tower.
สวย ไม่น่ารอด บายบายเราจะไม่ลืมนาย ที่ไหน โอ้แต่มันน่าจะตายตายจริงๆอ่ะโอ้ยไม่ใช่ตีตายเลย เพื่อนกูก็มาด้วยถอยก่อนถอยก่อน โอ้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 ตายตายกูตายกูตายเอือตาย
Enemy triple kill.
ถอยเพื่อนถอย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 
Your tower has been destroyed.
เงินเขาหมื่นสามหมื่นแปดแล้วอ่ะ
Your tower has been destroyed.
โอ้ยเขาดันมาแล้ว
Tower has been destroyed.
โอ้ยน่าจะแพ้ว่ะเกมนี้
Your tower has been destroyed.
คลิปเขา ก็เข้ามาแล้วด้วยเขาตีป้อมแล้วด้วยเฮ้ยมีสิทธิ์อยู่มีสิทธิ์อยู่เฮ้ยเพื่อนเสียคลิปอย่างเดียว
Shut down.
เราเสียสองป้อมเท่าเขา
An ally has been defeated. Double kill.
ต้องจบแล้ว
Attack the enemy nexus.
An enemy has been defeated.
ไม่งั้นก็ต้องเอาดักดักเซเยอร์โอ้แต่ตอนนี้เพื่อนกู
Keep an eye on Slayer.
จบนะ
Enemy Sage Golem has not respawned.
โอเคเราสี่หมื่นสามแล้ว
Attack Slayer.
โอ้ยตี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 เอาไปฮะ
Kratos has fallen into the abyss.
An ally has been defeated.
ไปเลย โอเคกูได้แล้วเพื่อนกูได้ดาวแล้ว สวย
An enemy has been defeated.
Retreat.
โอ้เพื่อนกูแตกอีกแล้วโอ้โหเดี๋ยวตัดไปตอนที่เราจะชนะกันเลยแล้วกันนะโอ้เขาจะล่อป้อมผมอย่างเดียวเลยครับพี่น้องเขาได้คาดิอุสชิบหายแล้วได้ดาร์กเบสิกด้วยเพราะฉะนั้นถอยเพื่อนถอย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 ไปกันบ้านไปกันบ้านนาคอยกลับมาน่าจะมีครึ่งชั่วโมงบอกเลย เพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเกินไปเดี๋ยวผมจะหา ผมจะหาเกมที่ว่ามันจะสนุกสนุกหน่อยแล้วกันนะ ตัดไปโหลด
Retreat!
แต่เกมนี้ต้องอัดให้จบก่อน
An ally has been defeated.
เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ทีมเขาแพ้หรือทีมผมแพ้นี่แหละครับ เอื้อป้อมผมไปแล้ว ใช่ครับผม ผมแพ้ครับ อือหือเจ็บใจเหลือเกิน ผมแพ้ครับทุกคนเกมนี้ ก็ขอจบแค่นี้สำหรับ อี พี นี้นะ ผมจะทำเป็น อี พี อีก อี พี หนึ่งแล้วกันสำหรับการขึ้นได Rov นะ ก็ไม่สำเร็จนะ อ่า ไม่สำเร็จครับพี่น้อง ไม่เป็นไร เพื่อนผมไม่ยอมไปจบกันอะไม่เป็นไรครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดี